สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพามารับชมต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ที่ ปลูกไว้ในสวนอรนุชนะครับ ตัวนี้จะเป็นพืช สมุนไพรหลักของสวนเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังออกดอกนะครับกำลังเป็นลูกเล็ก ทางสวนเนี่ยได้ปลูกไว้เยอะมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ ควรมีปลูกติดบ้านไว้นะครับ เพราะว่าสรรพคุณมากมายเหลือเกินนะครับ เขาว่าสรรพคุณเนี่ยนะครับมากจนถึง 35 ประการเลยนะครับ แต่ซึ่งหลักๆตัวผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยนะครับ เขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยชะลอ วัยนะครับลดริ้วรอยนะครับพูดง่ายๆคือ รับประทานแล้วสม่ำเสมอเนี่ยก็จะทำให้ เรา ไม่แก่เร็วนะครับแล้วก็จะมี อีกมากมาย นะครับทางสวนเนี่ยนะครับ ได้ปลูกไว้ เยอะนะครับต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ เป็นร้อยต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณให้ฟังคร่าวๆนะครับ จริงๆมีเยอะมากมายเลยนะครับ ผลสุกผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ จะเป็นผลลูกแดงๆสีแดงๆนะครับสีสดสวยนะครับ เวลาสุกก็จะออกสีดำก็จะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะครับ แต่ถ้าเป็นผล ดิบแบบนี้นะครับจะเปรี้ยวจี๊ดเลยนะครับ มีประโยชน์มากนะครับ เขาบอกว่า สามารถช่วยป้องกันโรค ปอดได้นะครับผู้ที่สูบบุหรี่จะจัดเป็นถุงลมโป่งพองเนี่ยนะครับ ตัวนี้ จะช่วยได้นะครับ ทานประจำนะครับมีประโยชน์มาก แต่ผมพาเดินชมครับ ปลูกง่ายนะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยปลูก ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็เนี่ยถึงเวลาเขาจะออก ผลเกือบตลอดปีนะครับ จะมี ช่วงที่ไม่ออกผลเนี่ยก็คือช่วงประมาณเดือน ธันวามกรา กุมภานะครับก็จะเริ่มแทงดอกแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เป็นดอกชุดใหม่ออกมา นี่ครับ อันนี้ผมปลูกแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไม่ได้รดน้ำนะครับ แต่ก็มีแต่งกิ่งบ้างนะครับ เป็นพืชที่ทนแล้งนะครับ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยครับ หรือว่าเป็นต้นหนามแดงในอีกชื่อหนึ่งนะครับ แล้งแค่ไหนเขาก็ไม่ตายนะครับ นี่กำลังออกดอกครับ สรรพคุณเนี่ยไล่เรียงไม่หมดนะครับ มีเยอะมากครับ มีทั้ง สรรพคุณในผลนะครับ ในใบเนี่ยก็เอาไปทำเป็นใบชาได้นะครับ ในเปลือกนะครับ แล้วก็ในรากของต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยนะครับ ก็จะมีสรรพคุณแตกต่างกันไป ตัวนี้ผมก็หยิบยกมาเป็นบางตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยหญ้าคาขึ้นเยอะมาก <laughs> ขึ้นเต็ม กำลังแตกดอกนะครับ อย่างเช่นผลดิบนี่นะครับ ผลลูกสีแดงนี่นะครับ เขาบอกว่าทานแล้วนะครับ ช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับ เวลา เกี่ยวกับ เส้นเลือดแตกในสมองพวกนี้นะครับ เขาจะทำให้ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีนะครับ แล้วยังมีผลทำให้เรากระชุ่มกระชวยด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นผลสุกสีดำเนี่ยเราทานเนี่ย นะครับ เราจะง่วงนะครับ ทำให้เราเจริญอาหาร นะครับ จะง่วงนอนตลอดนะครับ นอนดีหลับดีแล้วก็เจริญอาหารนะครับ ถ้าเป็นผลสุกนะครับ ผลดิบเนี่ยทำให้กระชุ่มกระชวยนะครับ เนี่ยกำลังออกดอกเยอะมากเลยครับ สำหรับใครที่ทานรสเปรี้ยวได้เนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย จะเปรี้ยวจี๊ดเลยนะครับ แต่ถ้าใครทานยากเนี่ยก็เอาไปแปรรูปนะครับ ทำเป็นแช่อิ่มนะครับทำเป็น น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยได้นะครับ ทำให้มัน รับประทานง่ายขึ้น ปีนี้ผมก็มีต้นพันธุ์อีกเยอะนะครับ จะขยายเพิ่มอีกนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ พยายามปลูกต้นไม้ชนิดอื่นเสริมเข้าไป ให้มันมีหลากหลายนะครับ แต่พืชตัวนี้ยัง คงไว้นะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์ ต่อร่างกายมากนะครับ เนี่ยพา ท่านผู้ชมเดินชมดูนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ต้นพันธุ์เนี่ยผมซื้อมา ตอนนั้นซื้อมาจาก ไกลนะครับ ซื้อมาจากทาง หนองคายนะครับ เพราะว่าทางหนองคายเนี่ยแกไปเอามาจากทางอัมพวานะครับ แล้วก็มาปลูกไว้เนี่ยประมาณ 5 ปีกว่าแล้วนะครับ แต่ผมตัดกิ่งตลอดมันก็เลยต้นก็เลยไม่สูงมากนะครับ จะตัดแต่งกิ่งตลอด เวลาลูกเขาออกเต็มที่เนี่ยครับจะต้นจะแดงสวยงามมากนะครับ เนี่ย ปลูกง่ายครับไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ ถ้าเกิดบ้านใครมีระบบน้ำดีๆเนี่ยครับเขายิ่งโตสวยงามมากนะครับก็แต่งกิ่งด้วยเนี่ย ก็ยิ่งจะออกผลตลอดนะครับ ได้กินตลอดปีเลยครับ สำหรับมะม่วงหาวมะนาวโห่ ประโยชน์หลักๆก็คือชะลอ ริ้วรอยนะครับลดริ้วรอยนะครับ ชะลอวัยแก่วัย แล้วก็ เสริมภูมิต้านทานร่างกายนะครับ ไม่ให้เราเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ได้นะครับ โรคปอดถุงลมโป่งพองนะครับพวกนี้นะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่ช่วยได้นะครับ เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ปลูกไว้หลังบ้านสักต้นนะครับหน้าบ้านสักต้นก็ได้นะครับ แต่ว่าหนามเขาจะเยอะนิดนึงนะครับหนามพวกนี้นะครับเยอะมาก เราต้องระวังเวลาเก็บต้องใส่ถุงมือนะครับ ทางสวนอรนุชนะครับก็แปรรูปด้วยนะครับทำเป็น แช่อิ่มมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับแล้วก็ทำเป็นน้ำขายนะครับ รับประทานง่ายนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ย จะเน้นคุณภาพจริงให้ทานผลสดนะครับ ไม่ทานเยอะนะครับมีคุณลุงท่านหนึ่งบอกว่าทานแค่วันละ9ผลถึง10ผลเนี่ยนะครับ ก็ สรรพคุณมากมายแล้วนะครับทานสม่ำเสมอนะครับ ก็พารับชมบรรยากาศต้นไม้ไปเรื่อยๆครับ คือปีนี้เนี่ย ต้นไม้เนี่ยออกดอกเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกือบทุกชนิดนะครับ แต่ว่ากรมอุตุก็เตือนมาว่าปีนี้จะแล้งนะครับ ว่าเป็นปี 8 2 หนนะครับ เราก็ต้องสำรองน้ำไว้นะครับ ปีนี้ เพื่อรองรับอนาคตนะครับ เผื่อน้ำหมดเนี่ย ไม่มีน้ำรดน้ำต้นไม้นะครับ ก็จะยุ่งกันไปใหญ่นะครับ ตอนนี้ต้องบริหารจัดการน้ำอย่างดีนะครับ เนี่ยดอกเขาจะออกสีขาวนะครับ เขามี เขียนไว้ในวรรณคดีนาง12นะครับ ที่เอาไปรักษา มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะครับ ไล่เลียงไม่หมดครับสรรพคุณเยอะมากนะครับ ดูคร่าวๆเนี่ย หลักๆก็จุประมาณนี้นะครับ แต่จริงมีเยอะมากครับถึง 50 กว่า ประการเลยนะครับที่มีสรรพคุณในด้าน ช่วยบำรุงร่างกายนี่นะครับ แต่ผมเคยทานผลสุกนะครับผลสุก สีดำนี่นะครับ ทำให้เจริญอาหารจริงๆนะครับก็คือเราจะ หิวข้าวนะครับ นอนหลับสบายนะครับ จะง่วงซึมทำให้เราพักผ่อนนะครับ คือผลสุกนะครับ แต่ถ้าเป็นทานผลดิบเนี่ยจะทำให้เรากระปี้กระเป๋า เวลาขับรถในทานผลดิบเนี่ยกระปี้กระเป๋านะครับ แต่ผลสุกเนี่ย จะง่วงซึมนะครับเขาถึงเรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ มันก็น่าจะ เกี่ยวพันกันประมาณนี้ครับ มีหลายชื่อนะครับที่เขาเรียกกันนะครับแต่จริงๆเป็นต้นหนามแดงก็ว่าได้นะครับ พามาเดินชมด้วยกันครับ เช้าๆ2 โมงกว่านะครับแต่ว่าพระอาทิตย์เป็นสลัวสลัวนะครับน่าจะเป็นที่ควันหมอกนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระวังสุขภาพด้วยนะครับ หมอกควันเยอะครับ แล้วก็ยังเตือนเกิดการพายุฤดูร้อนด้วยนะครับ น่าจะเข้าภาคอีสานในช่วงประมาณวันที่ 14-15 นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเริ่มเห็นเขาลางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้พา รับชมต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพารับชมต้นไม้ชนิดอื่นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเอาไปปลูกนะครับผมก็มี ต้นพันธุ์ให้ฟรีนะครับ สำหรับผู้ที่อยู่ใกล้ๆนะครับแต่ถ้าเป็นไกลเนี่ยยังไม่ได้ส่งนะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็จะเพาะขยายพันธุ์ออกให้เยอะที่สุดนะครับ ให้ถ้าเกิดเยอะแล้วนะครับถึง ตอนนั้นก็สามารถ ส่งได้นะครับ ก็จะแจกจ่ายกันไปปลูกนะครับ เพื่อที่จะ ให้ได้มี เอาไว้ทานทุกท่านทุกบ้านนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ